ต้อนรับเข้าสู่ช่องนักราชแบรนด์ Official นะคะ ฮัลโหล ถึงบ้านอย่างปลอดภัย ได้ตู้มาสองใบ เพราะว่าเคซี่ number one สวัสดี เอฟ ซี ค่ะนะคะ เราจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ แม่ปุ้ยดีใจมากค่ะระวังเด้อมันจะแตกได้แม่
ถูกต้องโอ้ย
โอ้ย
ว่าอยู่กูจะล่ม
ค่อยๆพอลุง
ว้ายกูจะย้อนอันนี้บึ้มบาดเดียวที่อย่างเล็ก
สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ
เปิดทับหนูก่อน
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงรถมาหญิงเล็ก รถมารถมาป้าแม่ปุ้ยคือสวยแต่คุณนะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก
ทั้งสวยทั้งยิ้มดูประสาท
นะคะอ่าหญิงเล็กหญิงเล็กลงค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่มมันต้องมาลาบันนี้ก่อนมันตั้งสิคนมันยาก
แม่อ่ามารับแม่แม่ปุ้ยคนหนึ่งแม่รับแม่ปุ้ยรับเลย
รถมา
เอ่อรถมานะคะ แป๊บหนึ่งนะคะรถมาให้รถไปก่อนค่ะ
ก็จะกระสือออกมาได้
จะเอาของลงค่ะนะคะ
ไป
ไปเลยค่ะนะคะนะคะ โอเคค่ะแม่ปุ้ยเอาตั้งไว้นี่ในนี้ก่อนแม่ปุ้ยไม่เป็นไรแม่ปุ้ยเอาเออโอเคค่ะไป
บอกไปไว้ผมไปไว้เตียงก่อน มองเรื่องมันเอาไปไว้เรื่องผุนได้
เอานี่ไงขาตั้งกล้องอเล็กมันอยู่ใต้นี้หนูนี่เห็นบ่นี่ว่าอยู่สวัสดี เอฟ ซีทุกท่านค่ะ
เปิดออกมาสีพารถเจ้าเปิดออกอันนี้นะ
เปิดแล้วลูกโอเคเลิศน้องหญิงเล็กน่ารักมากได้ดูมาสองวันแม่ปุ้ยดีใจหลายด้วยจ้าขอบคุณหลายๆที่นะคะเมตตานะคะเพื่อนสาวเพื่อนสาวค่ะเพื่อนสาวเพื่อนสาวเพื่อนสาวแดงจากเอ่อเอ่อ
นี่บอก
อย่างก่อฮ่องกงนะคะ
ที่หญิงนั่นนะบอยมัน
เอาหยิบ
โยกอันนั้นออกไปก่อนเลย
เอายกอันนี้ออกมา
โยกออกไปก่อนเลย
บาทบาทไทยอ่ะบาทตรงนี้ต้อง
เอาแม่เอาอันนั้นออกซะก่อนนะนะ
ได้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 
ไปข้างหลังคุณ
แล้วที่นี่ไม่อยู่
เอาไปไว้เตียงซะก่อนสวัสดีทุกท่านนะคะตอนนี้นะคะแม่ปุ้ยตื่นเต้นแห้งดีใจหลาย
บ่ย่าย่าบ่ต้องออกก็ได้เอาไปคนข้างล่างคุณเอาไปยิงให้คุณก็ได้
เอาไปไหน
เอาไปข้างบนสิสิไป
เอาไปไว้กลับไปบ้างไปก่อนแม่ปุ้ยดีใจมากที่แม่ปุ้ยได้ตู้ใหม่นะคะเห็นไหมคะอยากได้อะไรพูดปั๊บได้ปุ๊บเลิศมากคนเกิดวันจันทร์เป็นโลกของเก่าออกแล้วค่ะนะคะเราได้ของใหม่แล้วนะคะเห็นไหมแม่ปุ้ยเลิศ
เอาว่าเราไว้บนพวกเพื่อน
บ่แม่ก็จะเอาออก
เออบอเอาว่างไว้น้ำเหล้านั่นละหญิงเออนั่นละแล้วเอาไปหันละนะคะสวัสดีค่ะแม่ปุ้ยก็จะเอาอันเก่าไว้ตรงนั้นนะคะ
นี่เด็ก
มีหอมมันในเด้อล่ะ
เราได้ตู้ใหม่มาสองใบนะคะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่เมตตาจัดร้านใหม่ให้คุณแม่นะคะเออเลิศเลิศสองใบมาเลี่ยงกันเลยแมันบอ
แม่น
แล้วเอาล่างเอาลงก่อนด้วยนางมันจะเอาออกได้
ยังมาแต่งกันเดี๋ยวเขาเปย์อยู่แล้ว
<laughs> ร้านนี้เขาไปอยู่แล้วฮัลโหลแดจังเกิม
อ๋อมาแมนมันต้องเอาอันนี้ออกก่อน
บ่เพิ่นเอาอันนั้น อั่น ออกก่อน ออกมา เอาลังออกมา
เอาล่างออกก่อน
เออ เพราะว่าเพิ่นเอาลังออกก่อน
นั่นก็เลย
เฮ็ดให้มันได้คือทองเห็นบ่ ทองเขาก็เอาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เห็นฮอดสะโพกฉันหั้นนี่ แม่ปุ้ยดีใจมากเลยนะคะ ให้น้องอันหญิงเล็ก อั่น ถือนั่นล่ะแม่
อย่ามาแต่งอย่ามาแต่งหนีเท่าเลยนะ
อย่าไปใกล้เขา เขาสิ
แม่
มันสิเฮ็ดแตก
แม่ลวกมึง
พอเบิดแล้วเอาลังขึ้นไว้แหมแม่
ไปเก็บร่างผลตอนนั้น
เอาลังแหม มันสิปิ้นมันสิปิ้น เอาแบบใดนี่ ปิ้นอีกทางหนึ่งแม่
แบบถือหรือวะ
ปิ้นอีกทางหนึ่ง เออ
มันเป็นหมื่นนะคะอยู่นี่นี่
เออนั่นล่ะ เออ เลิศ ลังผ้าแล้วเงินแสนเราพู้นเดะนี่
อืม
เอาแม่ยกช่วยกัน เงินแสนพู้นเดะนี่แม่เอ้ย
ไม่ใช่กระจกมัน
นะคะ หนูบ่ได้ห่วงว่าหนูสิได้ขายของหนูบ่เดะ ว่า ว่าแต่หนูส่งมอบรอยยิ้มให้ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะพู้นน่ะบู๊
ใส่กระจกมันนั่น
ใช่นั่นแหละนี่
ได้ให้คุณแม่เหรอวะเอ๊ะให้มันแล้วเหรอวะ
ฮ่าฮ่า
เฮ็ดให้มันแล้วเลยใส่กระจกยั่วยั่ว
โอ้ว่าเป็นอัน
คือว่าเอาอันนี้ไว้หนึ่ง อันนี้หม้องหนึ่ง
บอลบอลหลุดมันเหี้ยกะมันสวย
ว่าสิใส่ตะกร้าเนาะ มันเรียงกันไปมันก็บ่โอเคเดะ
แล้วจังอันนั้นบ่บ่เป็นหยังดอกอันนี้ก่อนแล้วจังเว้ากันเทื่อเดียว
เออเอาเอาหยับมาจักหน่อยนะ
เออ
อันไหนประตูอันไหนบานมัน
ก็ทอกันเบิดบ่แม่น
โอแมนมัน
อ้าวมันมีประตูอยู่ติ
บอก
อ๋อแสดงว่าอันสองอันนี้สั้น
เออ
เออ เลิศ
อันนี้สั้นอันนั้นกระจกเออแม่
เลิศมาก เลิศ น้องหญิงเล็กก็น่ารัก
ปีแห้งปีแห้งกัดอยู่ว่าผู้ชายมาล่อเต็มหน้าร้านมันว่า
แล้วก็แล้วก็หันด้านหน้าออกไปเพิ่นเรียกเองติ
ถูกต้องเอ้ยซีเมนต์มันสิจักใจแม่
<chuckles> อยากได้อิหยังก็เรียกเอาเลยแม่นบ่
เออเดี๋ยวนี้ยังพูดกันเลือกเอาเขาก็เอาไอ้อย่างเอา
อืม
ถาดมันลองใส่แล้วก็เอาปีกไก่ใส่แล้วก็เอาอันใบกล้วย
กระจกอันนี้บางแห้ง
อืมบาง
เออ มันก็บางแรงนั่นล่ะ มันบ่เลิศ มันบ่คือสมัยเก่าดอก
อืม
สมัยเก่ามันจั่งทนทาน แม่นบ่นั่น
โอ้ให้บ่ถูกต้องบ่ได้ไม่แม่นอยู่บ่
แมน
ว่าได้เถียงว่าว่ามัน
เห็นบ่ได้ตู้ใหม่เลยเลิศเลิศ ถามเขาเจ้าบ่ล่ะ
อันนี้เราเอาเขาจากไหนวะ
นั่นเอาตัวไม้ไปละเขาเบิ่งตัว
อันนี้มันถึกเร็ว
มันคือว่าเขาค่ะ
คือบ่ถามเขาว่าใส่แบบใด
เอาเวลาขายอย่างดี
บ่แม่นเดะนะ
อ๋อรู้แล้ว
มันมีร่องของมันอยู่
ใส่แบบใด อันนั้นมันแม่นอันเลื่อนติหนู
แบบนึงเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเตะ
มันสิแตก มันสิแตก โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
กูมุมแดง
ออกมา
โมเมมันถึกแล้วนี่นะ
โต๊ะสนามปาน
อันนี้มันถึกแล้ว
เออ
เหมือนค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเอาเข้ายังไงเท่านั้นเอง
ทำไมหนูไม่ถามเขาล่ะลูกเวลาหนูซื้อของทีแรก
คอยกระบอกแล้วอันถอดล่อทรายบลูล่อทรายตรงไหนไหม
ให้ผู้ชายให้เลา ให้ผู้ชายมาใส่ให้เลาโลด
เออขนาดกระเสีย คันเฮ็ดบ่ได้ก็ให้ผู้ชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะ อ่ะ เอาใส่
อืมอืมเดี๋ยวนะ
เออ นี่ ไม่ใช่ อ่ะ
สีบอกเอามือเครื่องสีบอก
บ่ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นมันสิแตกเอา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 ออกมันบ่ได้ไม่ได้ออกมาให้ผู้ชายมาเฮ็ดให้เราพอแล้วเอาวางไว้นี่ล่ะ
เออว่างไว้
เออเราบ่ต้องใจร้อนเราบ่รู้
แตกเปี้ยง
แตกลงไปหั้น
บ้า
เอาสิแม่สิแยกย้ายกันแล้วเด้อบัดนี้
อยากย้ายจ้า ขอบคุณมาก ๆ นะคะ หิวน้ำ
ได้มาเปลี่ยนแก๊ส มีแก๊สอยู่
ฮะเอายี่ห้อนี้หมดแล้วค่ะ
คุณ
ยี่ห้อนั้นก็หมด
ปุ้ยได้ตู้ถ่ายรูปกับตู้นะจ๊ะ
ร้านไม่ไม่เหมือน
ร้านใหม่อิหยังก็ใหม่ตู้ก็ใหม่เอาถ่ายรูปกับตู้แม่แม่เจ้าไปยืนอยู่หยังข้างหลังจั่งซั้น
ว่ามันไม่เห็น
เจ้ามายืนอยู่กับเสานี่แหม
อืม
เออแล้วก็หันหน้ามาแล้วก็ยิ้มเอาเว้าบัดนี้
เอา ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ผู้เป็นซื้อตู้ให้ ขอบคุณอีดีออหลอ
คือบ่ขอบคุณช่องฉันนำแหน่
โอ้ย ขอบคุณ <chuckles> นักราชแบรนด์ เพิ่นที่หามาให้อันนี้ก็ดีดี ลูกสาวข่อยก็ได้มื้อนี้ก็ใส่ชุดดีดีงามงาม
อิ่มบ่มื้อนี้
อิ่ม
เลิศบ่เทิงได้เงินเทิงอิ่มท้องเทิงได้ตู้มื้อนี้เลิศแรง
เออข้าวผัดยังเหลืออาญาอยู่หั่น อืม ทั้งอิ่มทั้งได้ของ
เป็นวันที่พิเศษมากๆเลยเลิศบ่
เลิศ
โอเคซี่กลับบ้านก่อนนะ
จ้าจ้าบ๊ายบายขอบคุณนะ
บ๊ายบายนะคะขอบคุณแม่ปุ้ยด้วยที่ไปด้วยนะคะขอบคุณแม่ปุ้ยเหมือนกันเด้อ
จ้า จ้าจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
เราต้องมาดูตอนเช้าว่าฉันจะใส่อะไรบ้าง
เลิศคุณพ่อคุณกางเกงยุคเก้าศูนย์เราก็จะไปส่งน้องหญิงเล็กนะคะ
ไปหญิงแรกมันยังบ่นอยู่มันอยากนอน
แม่สวัสดีค่ะ
อย่างนอนตัวบ่ได้นอนหมด
อยากนอนบ่ได้ธุระไปเบิ่งหมอลำแล้วพาไปบ่หลับบ่นอนกลับมาแล้วก็บ่นอน
อย่ามาแต่ง
<laughs> บอกว่าให้นอนไก่นอนโทรหาผู้ชายมาหาสมเพิ่นน้ำหนามันเลย
ขอโทษมา
ธุระ
เออ
งาม
เออบริงามเกิดวันอังคาร
สวยเลย
เกิดวันอังคาร
น้องหญิงเล็กเป็นไงวันนี้มีความสุขไหมคะ
เลิศแต่ว่าไม่ได้นอนค่ะ
เงินสามพันบาทหมดหรือยังคะ
หมดแล้วค่ะ
<laughs> เออวันนี้นะคะอิ่มท้องอิ่มไส้มากขอบคุณค่ะน้องหญิงเล็กน่ารักด้วยจ้านะคะลูกสาวนะคะเห็นว่าเรามาที่ไหนแล้วก็สวยสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ